เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นายชาวสัตว์พุทธาผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 5 มอบหมายให้นางสาวจินตนาศิวเสนปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 1 นครราชสีมา เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำมูลครั้งที่ 1/2566 โดยมีวาระการประชุมเพื่อรับทราบ ผลการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กนช. ครั้งที่ 4/2565 แผนการปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ความก้าวหน้าการใช้งานแอปพลิเคชัน ด้านการติดตามสถานการณ์น้ำ แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งปี 2565/2566 ผลการประชุมสัมมนาถอดบทเรียน การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ฤดูฝนปี 2565 การส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรผู้ใช้น้ำ ความก้าวหน้าการจัดทำแผนแม่บทลุ่มน้ำ ร่างมาตรการรับฤดูฝนปี 2566 และร่วมพิจารณาให้ความเห็นต่อ ร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองแผนงาน และโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำลุ่มน้ำมูล และร่างแผนป้องกันแก้ไขน้ำท่วมปี 2566 โดยมีนายอุทัยเตียนพลคลังกรรมการลุ่มน้ำผู้ทรงคุณวุฒิทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมวันนี้ณ ห้องประชุม 119 ปีกรมชลประทาน สำนักงานชลประทานที่ 8 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
บริหารน้ำทุกพื้นที่ทั่วไทยทำให้ความรู้ทางเทคโนโลยี
ข่าวทรัพยากรน้ำจากบ้านเทิดไทยพระผู้บริ
พ่อของแผ่นดิน